ครับ
พระพี่เอามาแล้วผมดูแท้ผมชอบว่ามันแท้แล้วผมก็ได้เช่าพี่ก็ได้เงินกลับไปผมก็ได้พระมาเนี่ยเซียนพระทุกคนเนี่ยไม่มีใครอยากดูพระองค์นั้นให้มันเก๊หรอกคนนั้นเอามาเนี่ยมันอาจจะทำใจไม่ได้เขาอาจจะได้รับมรดกมาจากคุณปู่คุณพ่อพระนี่มันเก๊มาตั้งแต่สมัยก่อนเกิน 10 50 ปี
อืม อืม อืม
70 ปีมันบางทีมันก็มีเก๊แล้วอะพอมาตอนนี้เขาเก็บรักษามรดกมา30 ปี 50 ปี
อืม
มาถึงวันนี้เซียนมองปุ๊บเก๊เขาทำใจไม่ได้
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติของวงการนะก็ทุกคนก็พอมีมนุษยสัมพันธ์ที่
ครับ อืม
ค่อยๆพูดค่อยๆจาอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็น่าจะลงตัวนะฮะผมว่าไม่มีปัญหา
ครับ ครับ คือหลายๆคน ไม่เชื่อว่าเมื่อก่อนในอดีตมันเคยมีพระเก๊มันมีพระเก๊เก่ามาทีนี้หลายคนก็จะมองว่าเฮ้ยเป็นวาทกรรมเก๊เก่าของเซียนหรือเปล่าที่ใช้พูดกันเพื่อให้พระมันถูกลงหรืออะไรก็แล้วแต่
สำหรับพระกูเนี่ยผมว่าของแท้เป็นร้อยๆปี 200-300 ปี
อืม